ชาติของเรารักษาเอกราชอธิปไตยมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามัคคี คนไทยเราแต่ละคนรู้จักประโยชน์ส่วนรวมของชาติ รู้จักปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องและเกื้อกูลกัน ผลการปฏิบัติของเรานั้นจึงเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถกำจัดและป้องกันภัยต่างๆมิให้ทำอันตรายแก่เราได้ แม้จะมีศัตรูคิดร้ายบุกรุกคุกคามอย่างหนักหนาเพียงใด เราก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำ ขอให้ทุกคนสำนึกตระหนักว่าความสมัครสมานสามัคคีของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องรักษาไว้ให้ยั่งยืนอยู่ตลอดไป หากเรามีความประมาท เราแตกสามัคคีกันเมื่อใด เราก็จะเป็นอันตรายย่อยยับลงเมื่อนั้น ไม่มีใครอื่นที่ไหนจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
จังหวัดอ่างทองจัดโครงการจักรยานเพื่อน้อง 719 คันถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9พระสงฆ์ 89 รูปที่บรรพชาพร้อมใจกันบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช คนขับรถบัสบนถนนวัย 55 ปีพลาดท่าถูกทับเสียชีวิตอนาถคาที่เพื่อนร่วมงานเผยใส่เกียร์แล้วลงไปราดน้ำมัน ไม่ทันเห็นอีกคันที่จอดอยู่พลาดล้มถูกรถทับตัวเอง ติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในข่าวภาคค่ำท้องถิ่น ACTV News อ่างทอง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมเฉลิมศักดิ์ บุญประคองมาติดตามกันที่ข่าวแรกครับจังหวัดอ่างทองจัดโครงการจักรยานเพื่อน้อง719คันถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสวันคล้ายพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9นายวีรวุฒิ ปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในการมอบรถจักรยานจำนวน719คันที่บริเวณอาคารสำนึกรักบ้านเกิดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองในกิจกรรมโครงการจักรยานเพื่อน้องถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 และยังเป็นการมอบพาหนะในการเดินทางเพื่อไปศึกษาหาความรู้ของนักเรียนและยังเป็นการสร้างเสริมสุขภาพให้เกิดความแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ ตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้เด็กไทยได้ออกกำลังกายสร้างสุขภาพที่ดีทั่วหน้าที่บริเวณอาคารสำนึกรักบ้านเกิดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง นายวีรวุฒิ ปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าการจัดโครงการมอบรถจักรยานให้น้องเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาส คล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เป็นโครงการที่เหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองร่วมกับจังหวัดอ่างทองกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการกองปราบปรามได้ร่วมกันจัดทำโครงการจักรยานเพื่อน้องถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยทางพันตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้ร่วมบริจาค 200 คันร่วมกับส่วนราชการทุกส่วนและอำเภอทุกอำเภอร่วมจัดหารถจักรยานเป็นจำนวน 719 คันมอบให้กับน้องๆนักเรียนในชั้นระดับประถมศึกษาในจังหวัดอ่างทองเพื่อเป็นพาหนะในการเดินทางไปโรงเรียนเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองและเป็นการออกกำลังกายไปด้วย ซึ่งวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันมหามงคลเพื่อให้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้สานต่อการทำความดีรู้จักช่วยเหลือแบ่งปันรวมทั้งมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ จังหวัดอ่างทองจัดประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำโครงการตามแนวทางสร้างความยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจภายในประเทศของจังหวัดอ่างทอง ที่ห้องประชุมวิเศษชัยชาญศาลากลางจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิ ปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำโครงการตามแนวทางสร้างความยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจภายในประเทศของจังหวัดอ่างทองโดยมีนายรณชัยจิตวิเศษนายประมวลมุ่งมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนายรัฐศิริชรังสีปลัดจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องหอการค้าจังหวัดอ่างทององค์กรภาคเอกชนเข้าร่วมในโครงการ สำหรับการประชุมในครั้งนี้สืบเนื่องจากนายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายในการประชุมเรื่องแนวทางการสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจภายในประเทศโดยสรุปได้ว่าให้กลุ่มจังหวัดร่วมกับภาคเอกชนภาคประชาสังคมจะทำข้อมูลในโครงการที่เป็นลักษณะ Local Immunity คือการสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้เศรษฐกิจภายในกลุ่มจังหวัดโดยแนวการจัดทำโครงการประกอบด้วยกลุ่มจังหวัดต้องดำเนินการวิเคราะห์จุดแข็งที่เป็นศักยภาพของพื้นที่ที่ต้องส่งเสริมพัฒนาจะทำโครงการในลักษณะที่เป็นบูรณาการในด้าน3มิติในรูปแบบห่วงโซ่ คูณค่าโดยทั้งหมดเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของกลุ่มจังหวัดให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนสำหรับจังหวัดอ่างทองได้มีการ แบ่งกลุ่มทำเวิร์กช็อป3กลุ่มประกอบด้วยด้านอาหารปลอดภัยด้านการท่องเที่ยวและด้านการบริหารจัดการน้ำเพื่อนำข้อมูลที่ได้ ไปเสนอกลุ่มจังหวัดและรวบรวมข้อมูลในกลุ่มจังหวัดเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาศักยภาพของจังหวัดให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป
ก็ชัดเจนแล้วเขาถึงให้คำ for the
พระภิกษุสงฆ์จำนวน 89 รูปที่บรรพชาพร้อมใจกันบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาที่บริเวณศาลาการประเรียนวัดอ่างทองวรวิหารตำบล อาบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองพระสงฆ์จำนวน 89 รูปที่บรรพชาถวาย เป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พร้อมใจการบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ซึ่งในการบริจาคโลหิตได้บริจาคโลหิตให้กับทางโรงพยาบาลอ่างทองซึ่งโรงพยาบาลอ่างทองจะนำไปเก็บไว้ในคลังโลหิตเป็นโลหิตสำรองสำหรับประชาชนการบริจาคโลหิตในครั้งนี้พระทุกรูปที่บริจาคโลหิตยังตั้งปณิธานในการทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่หาที่สุดมิได้แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและจะเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
เพราะว่าไม่รู้ว่ามีโครงการ เผอิญไปเห็นโบรชัวร์ที่
ทำดีเพื่อพ่อร้านครัวกันดาเปิดให้กินฟรีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ ที่ร้านครัวกันดาซึ่งร้านรับเป็นร้านจัดรับจัดโต๊ะจีนและขายอาหารได้ติดป้ายที่หน้าร้านระบุว่าครอบครัวร้านครัวกันดาจะขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไปถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศทางร้านได้ทำอาหารให้ประชาชนได้รับประทานอาหารฟรี โดยบรรยากาศพบว่าชาวบ้านจำนวนมากต่อคิวยาวเพื่อรับก๋วยเตี๋ยวขนมจีนข้าวราดแกงหรือผัดไทยซึ่งเป็นเมนูชื่อดังของร้านเป็นจำนวนมากนางกุสุมาบรรพิทักษ์เจ้าของร้านเปิดเผยว่าตนเองและครอบครัวมีความตั้งใจว่าตัวเองเป็นคนป่าโมกซึ่งเป็นแผ่นดินของในหลวงของเราครอบครัวตนเองเปิดร้านนี้มาเพื่อทำรับทำโต๊ะจีนและขายอาหารก็ได้ตั้งใจจะแจกเพื่อทดแทนคุณของแผ่นดินเพราะพี่น้องชาวป่าโมกที่ผ่านมาก็ให้การสนับสนุนทางร้านเป็นเวลานานจึงอยากตอบแทนสังคมบ้างตอบแทนในหลวงของเราพระองค์ท่านทรงทำให้เรามามากมายตนเองคิดว่าส่วนหนึ่งเล็กๆของตนและครอบครัวก็มีความจงรักภักดีหลังจากเริ่มแจกให้ประชาชนรับประทานฟรีตนเองก็ภูมิใจที่มีพี่น้องประชาชนมารอคิวยาวตลอดมา ระทึกหนุ่มคนงานก่อสร้างวัย 25 ปีพบวัตถุคล้ายระเบิดรีบแจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบทางด้านตำรวจคาดอาจเป็นวัยรุ่นที่ชอบสร้างสถานการณ์นำมาทิ้งไว้เพราะกลัวความผิด เมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาร้อยตำรวจโทจักรีพันเอ็ดรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอ่างทองได้รับแจ้งประสานจากเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยศูนย์รวงทองเทศบาลเมืองอ่างทองว่ามีผู้พบเห็นวัตถุต้องสงสัยลักษณะคล้ายกับระเบิดตกอยู่ในพงหญ้าข้างทางบริเวณที่พักคนงานริมถนนเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้เคียงกับสำนักงานเทศบาลเมืองอ่างทองตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจโทธนูเทพฤทธิ์ลือชัยรองผู้กำกับการสอบสืบสวนสภ.เมืองอ่างทองพันตำรวจโทบุญสมใบละมุดสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองอ่างทองเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองอ่างทองชุดสืบสวนจังหวัดอ่างทองเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดและเจ้าหน้าที่ทหารชุดรักษาความสงบพื้นที่ที่ 1ในที่เกิดเหตุพบกับนายชยานันท์คังประโคนผู้ควบคุมงานโครงการซ่อมแซมและปรับปรุงคันป้องกันน้ำท่วมริมแม่น้ำเจ้าพระยาของห้างหุ้นส่วนจำกัดจิรพรก่อสร้างได้ยืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ด้วยความตกใจ และจากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่พบวัตถุต้องสงสัยคล้ายระเบิดลักษณะเป็นแท่งกลมทรงกระบอกมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1 นิ้วครึ่งยาวประมาณ5 นิ้วถูกพันด้วยเทปพันสายไฟโดยรอบด้านนอกพบแผงวงจรปิดและสายไฟถูกพันติดอยู่จากการสอบถามนายชยานันท์ให้การว่าระหว่างที่ตนเองกำลังจะทำการรื้อป้ายคงย้ายไปติดตั้งบริเวณอื่นเนื่องจากจะต้องทำทางเข้าออกที่พักโครงการใหม่ตนเองได้พบวัตถุต้องสงสัยตกอยู่ในพงหญ้าริมถนนหน้าที่พักจึงได้รีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงให้ช่วยเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการตรวจสอบ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำยางรถยนต์มาครอบไว้เพื่อความปลอดภัยจากนั้นได้ใช้ฝักแคจุดชนวนทำลายวัตถุต้องสงสัยเมื่อเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งพบว่าเป็นวัตถุระเบิดแบบประดิษฐ์ขึ้นเองโดยใช้ขวดน้ำพลาสติกใส่เศษหินและดินเทาแล้วพันด้วยเทปกาวภายนอกได้ติดแผ่นวงจรไฟฟ้าและสายไฟหลอกเอาไว้ว่าเป็นระเบิดแบบแสวงเครื่องทางเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน ทางด้านเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดกล่าวว่าวัตถุระเบิดที่พบเป็นวัตถุระเบิดที่ใช้ขว้างหรือจุดชนวนไม่ได้เป็นระเบิดแบบแสวงเครื่องซึ่งมีขั้นตอนการทำอย่างง่ายๆที่วัยรุ่นทั่วไปมักนิยมทำกันเพื่อไว้ขู่สร้างสถานการณ์กับคู่อริให้เกิดอาการตกใจทางวัยรุ่นที่ทำอาจจะกลัวเจอด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทิ้งไว้ซึ่งถ้านำไปใช้ก็อาจเกิดอันตรายถึงขั้นการบาดเจ็บและเสียชีวิตได้
งั้นแปลว่ามันไม่ใช่ถ่านเนาะ
คนขับรถบดถนนวัย 55 ปีพลาดท่าถูกทับเสียชีวิตอนาถคาที่เพื่อนร่วมงานเผยใส่เกียร์แล้วลงไปราดน้ำมันไม่ทันเห็นรถอีกคันที่จอดอยู่พลาดล้มลงถูกทับดับเสียชีวิต เมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาร้อยตำรวจเอกณรงค์แก้งคำรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถบดทับถนนทับคนงานเสียชีวิตที่เกิดเหตุบริเวณถนนสายประตูน้ำหนองยางหมู่ที่ 3 ตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองหลังจากรับแจ้งจึงรีบรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลแสวงหาและอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูชุดอำเภอแสวงหา ในที่เกิดเหตุพบชายนอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ด้านหน้ารถบดยี่ห้อซาไกหมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่52อ่างทองสวมหมวกโม่ใส่เสื้อลายสก๊อตนุ่งกางเกงขายาวสีน้ำเงินทราบชื่อต่อมาว่านายบัวคงประดิษฐ์อายุ55ปีอยู่บ้านเลขที่ 104/8 หมู่ที่ 6 ตำบล ดอนปูอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นคนขับรถบดถนนจากการสอบปากคำเพื่อนร่วมงานเปิดเผยว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุสลดใจนายบัวได้ขับรถบดถนนทำทางตามปกติแต่ได้คาเกียร์ไว้ส่วนนายบัวได้ลงนำขวดพลาสติกใส่น้ำมันดีเซลมาบีบฉีดที่ล้อยางของรถบดซึ่งยังคงทำงานอยู่เพื่อไม่ให้ยางมะตอยที่บดอยู่นั้นติดกับล้อยางโดยไม่ทันมองเห็นว่ายังมีรถบดอีกคันหนึ่งอยู่ข้างหน้าเพราะผู้เสียชีวิตเดินถอยหลังทำให้เสียหลักล้มลงจนรถบดของตนเองที่กำลังวิ่งอยู่กระแทกอัดร่างนายบัวกับคันที่จอดอยู่จนซี่โครงหักกรามแตกนอนเสียชีวิตคาที่อย่างอนาถต่อหน้าเพื่อนร่วมงานทางด้านร้อยตำรวจโทณรงค์กล่าวว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นนายบัวพลาดลื่นล้มจนทำให้รถบดที่ตนเองขับมาชนทับร่างซ้ำจนเสียชีวิตคาที่ซึ่งทางญาติไม่ติดใจเอาความแต่อย่างใดจึงได้มอบศพให้ทางญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป ครับคุณผู้ชมมาติดตามราคาเนื้อสัตว์และผักตลาดเกษตรสุพรรณประจำวันนี้กันครับหมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละ100 บาทไก่บ้านราคากิโลกรัมละ90 บาทไข่ไก่เบอร์0แผงละ90 บาทเบอร์1แผงละ75 บาทปลานิลกิโลกรัมละ40 บาทส่วนราคาขายส่งผักนะครับผักคะน้าต้นราคากิโลกรัมละ35 บาทแตงกวากิโลกรัมละ15 บาทผักชีกิโลกรัมละ40 บาทมะนาวเบอร์กลาง100ผลต่อ120 บาท บริษัทอ่างทองเคเบิลทีวีเริ่มให้บริการ high speed อินเทอร์เน็ตและเคเบิลทีวีผ่านสายใยแก้วนำแสงของแท้แล้วนะครับกับราคาสุดคุ้มเคเบิล 90 ช่อง 90 รายการบวกอินเทอร์เน็ต 20/7 เมกะไบต์เพียงเดือนละ 690 บาทสนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 035-625-485 คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ในเวลา 9 นาฬิกา 14 นาฬิกาข่าวภาคค่ำเวลา 19 นาฬิกาเที่ยงคืนและตี 4และติดตามได้อีกช่องทางที่ www.facebook.com/actvnews หรืออีกช่องทางที่ YouTube Angthong Channel สำหรับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ผมเฉลิมศักดิ์ บุญคองและทีมข่าว ACTV News ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ